สวัสดีค่ะ ช่อง Lanin Cha4289 ยินดีต้อนรับนะคะ ช่องนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน ด้วยใจบริสุทธิ์ค่ะ และปรารถนาดีกับทุกท่าน ส่วนท่านใดที่เข้ามาอาจจะเข้ามาได้เจตนาหลากหลายรูปแบบ อันนี้ก็ไม่ว่ากัน แต่หมอก็ขอส่งมอบอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ คุณเข้ามาด้วยเจตนาใด ก็ขอให้เจตนานั้น วัตถุประสงค์นั้นตอบกลับคุณไป ร้อยเท่าพันทวี พบกับการดูดวงความรัก สิบสอง ราศี ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ราศีตุลคนโสดนะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ทราบว่าตัวเองเกิดในราศีไหน หมอจะใส่ไว้ในส่วนเพิ่มเติม กดดูตรงนั้นได้เลยค่ะ จะมีวิธีแล้วก็ตารางวันให้ดูว่าเกิดราศีไหนอย่างไร การทำนายแบบนี้สามารถดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนานะคะ อาจจะไม่ได้พูดครบครบทุกคลิป แต่ก็เป็นการรู้กันนะคะว่าดูได้ทั้งราศีและลัคนา แล้วเอามาผนวกเฉลี่ยกันค่อนข้าง ให้ความแม่นยำได้สูงค่ะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของคนโสดราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้ ขึ้นหนึ่งไม้เท้า เป็นไพ่ของคน มีการเริ่มต้นความรักความรู้สึกที่ดี คุณรู้สึกกระตือรือร้นกับความรักในครั้งนี้นะคะ มันเหมือนเติมไฟให้คุณสดใสและซาบซ่า มีพลังมี energy ออกมา สู้โลก ถือว่าเป็นพลังใจให้คุณได้ดีอย่างหนึ่งเลยทีเดียว มาดูตำแหน่งความรักใหม่ที่เข้ามาสถิต ขึ้นอัศวินถือถ้วย บุคลิกลักษณะจะเป็นคนใจเย็นใจเย็นค่ะธาตุน้ำ แล้วก็ทำอะไร ค่อนข้างมีมาดสักนิดนึง ปฏิเสธใครไม่ค่อยเก่งค่ะ ถ้าหากจะจีบก็จะจีบแบบว่าเนียนๆเป็นเพื่อนไป รู้ตัวอีกทีก็เป็นเพื่อนเป็น คนรู้จักรู้ใจไปแล้ว เบื้องลึกเป็นคนอ่อนโยนนะคะ แต่ในความอ่อนโยนเห็น infinity ตรงหัวนี่ไหมก็ยัง แกมไว้ด้วย เล่ห์เหลี่ยมไกลๆ เอาตัวรอดเก่ง แล้วก็มีไอเดีย มีความคิดค่อนข้างสร้างสรรค์ ความสัมพันธ์คู่นี้นะคะ มันแปลกประหลาดตรงที่ว่าทั้งสองคนเนี่ยมี energy เรื่องความรักค่อนข้างดีทั้งคู่เลย แต่สายสัมพันธ์กลับมีเงื่อนไขอะไรบางอย่าง ท่ามกลางความสัมพันธ์ของคู่นี้ เงื่อนไขที่เกิดขึ้นระหว่างสายสัมพันธ์ทำให้ คนทั้งคู่หรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยเกิดอาการกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ต้องอึดอัดกับเงื่อนไข และแง่มุมต่างๆที่ถูกตั้งขึ้นมาในความสัมพันธ์ ต้องใช้ความอดทนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางคนอาจจะต้อง สูญเสียกิจกรรมส่วนตัวหรือสูญเสียความเป็นตัวเองเพื่อแลกกับความสัมพันธ์ในรอบนี้นะคะเมื่อมี The Hangman เกิดขึ้นเนี่ย ต้องเสียสละอะไรบางอย่าง เพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ ในการเสียสละครั้งนี้มันจะนำมาซึ่งความ อึดอัดใจของใครบางคน และแปดดาบกับ The Hangman มันแทนเรื่อง ขณะที่คบกันไปแล้วสักระยะหนึ่ง อาจจะจับโป๊ะหรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่งอกขึ้นมาทำให้รู้สึกว่า ตอนนี้ความรักของเรามันกลับไม่ใช่เราสองคนแล้วอะ มันจะต้องอาศัยความอดทนอะไรบางอย่าง เพราะไพ่คาสโนวา ไพ่อึดอัด ไพ่ความทุกข์ของสายสัมพันธ์มันเกิดขึ้น อาจจะมีเรื่องเก่าเรื่องเดิมที่เคยจบไปแล้ว กลับถูกฟื้นฝอยขึ้นมาระหว่างที่คุณคบกัน ถามว่าสายสัมพันธ์ในรอบนี้ครั้งนี้ถึงขั้นเสียหายเลิกลากันหรือไม่ คุณจะค่อยๆมีเขาเรียกว่าพูดคุยและหาทางแก้ไขปัญหากันนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะดำเนินไปได้ตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้ แต่ในขณะที่มันดำเนินไป มันไม่ง่ายเลย มันมีโจทย์เข้ามาท้าทาย มีเงื่อนไขอะไรต่างๆ ให้คุณได้ร่วมกันแก้ไขไป บางทีอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ทางไกล ถึงต้องใช้ความอดทนก็ได้ หรืออาจจะมีเรื่อง รักสามเศร้าเข้ามาภายหลังก็ได้ อันนี้ไปแยกฟังว่าคุณจะไปโดนกับเหตุไหนปัจจัยใดนะคะ บางทีไอ้เงื่อนไขบางอย่าง คุณอาจจะสร้างขึ้นมาเองก็ได้ฝ่ายไหนก็ได้ที่สร้างเงื่อนไข ทำให้อีกคนนึงอึดอัด จำเป็นต้องเลือกจริงๆเหรอ เป็นไปปล่อยไปตามธรรมชาติได้ไหม ไม่ต้องเลือกได้ไหม มันจะมีภาวะอะไรแบบนี้แทรกเข้ามาในความสัมพันธ์ของคู่นี้นะคะ แต่ที่สุดแล้วคุณก็ประคับประคองมันไปได้ ตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้ ไม่ง่าย แต่ก็คุณก็จะผ่านพ้นไปได้ รอดูกรกฎาอีกทีนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบไหนอย่างไร หมอเป็นกำลังใจให้กันแล้วกัน ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัว หมอได้แปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ และฝากถึง เอฟ ซี ทาง Facebook กดถูกใจเพจ Lanin Cha4289 ให้หมอนินด้วยนะคะ ถ้าหากคลิปนี้พอมีประโยชน์ กดแชร์ไปให้หมอด้วยค่ะ เป็นค่าครูให้นะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ